นะฮะอันนี้ก็จะขอเข้าประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ Innovation นะฮะซึ่งจริงๆแล้ว MK เนี่ย เติบโตมา ยี่สิบห้า ปี สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญไม่ย่อยไม่ไม่ด้อยกว่าข้ออื่นที่ทำให้ MK ของเราประสบความสำเร็จนั่นก็คือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอย่างไม่หยุดยั้ง เราพัฒนามาตั้งแต่สาขาที่เราเริ่มต้นแรกๆแรกๆเราคิดว่าผู้บริโภคเนี่ยมีความต้องการอะไร ผู้บริโภคอยากได้อะไร MK ก็ต้องจัดให้ สิ่งนั้นเป็นเบสิกพื้นฐานเลยจากสาขาที่หนึ่งที่เรามีสาขาแรกมีนี่คือเราเราอยู่ใกล้ชิดลูกค้าเราเข้าใจว่าลูกค้าต้องการ บริโภคอะไรต้องการบริการแบบไหนต้องการ สิ่งที่สะดวกสบายอย่างไรสิ่งต่างๆนั้นถ้ามีสาขาเดียวเนี่ยเราสามารถตอบสนองได้ทันที ลูกค้าบอกว่าวันนี้อาหารเปรี้ยวไปเราก็เปลี่ยนวันนี้ ลูกชิ้นกุ้งน้อยไปพรุ่งนี้เราใส่กุ้งเพิ่ม วันนี้บริการช้าพรุ่งนี้เราบริการให้รวดเร็วเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันสามารถที่จะ flexible ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค เพราะฉะนั้นเราจับประเด็นได้ว่า ผู้บริโภคไม่ได้ต้องการความต้องการเฉพาะที่เป็นรูปธรรมอย่างเดียวแต่ความต้องการซึ่งเป็นนามธรรมซึ่งเราไม่สามารถที่จะวัดหรือประเมินผลได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการเช่นกัน จากในอดีตเนี่ยเรามีการพัฒนาการ การปรับปรุงของบริษัทเราถ้าจะเห็นเป็นรูปธรรมนะฮะ อย่างล่าสุดเนี่ยคงจะเห็นนะครับว่า MK เรามีการ เอาเอาเอา entertain เล็กๆเข้ามานอกจากการที่ลูกค้าจะได้รับการรับประทานอาหารที่อร่อยบริการที่ดีใช่ไหมในบรรยากาศที่ เรียกอะไรสะดวกสบายเรายังมี entertain ก็คือการเต้นนะครับไม่ทราบว่ามีประสบการณ์มากน้อยขนาดไหนนะครับการเต้นนี้ก็เป็นเป็นพัฒนาการอันหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วนี่ก็เกิดจากความต้องการลูกค้าซึ่งลูกค้า เห็นว่า MK เนี่ยในช่วงเช้าๆเนี่ยพนักงานเราจะต้องมีการ morning morning meeting morning meeting คือหมายถึงว่าเรียกพนักงานทุกคนเนี่ย มา สรุปรวมกันว่าจริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยคุณทำงานอะไรไปบ้างมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรเราก็มาคุยกันคุยกันเสร็จก่อนจะเริ่มทำงานในตอนเช้าเราก็ต้องเป็นไงฮะ ทำให้เขาเกิดการกระตือรือร้นตื่นตัวก็มีการเต้นเรามีท่าเต้นตอนเช้า ลูกค้า อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นโฆษณาอันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโฆษณา คล้ายๆกับ เชิญชมก่อน ยี่สิบห้า ปี MK ครับขอบคุณนะครับถือโอกาสโฆษณานิดหน่อยนะ ก็ดูโฆษณาแล้วใช่ไหมครับผมมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมีบัตร วี ไอ พี ส่วนลดเตรียมไว้ให้หนึ่งร้อยใบอยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวเราเสร็จฟังแล้วเดี๋ยวรับเชิญรับด้านนอกได้ครับตอนนี้กลับมาประเด็น
หนึ่งหนึ่งร้อยใบเลยนะฮะ
หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยท่าน นะครับเดี๋ยวเชิญรับด้านนอกได้นะครับก็ ถือโอกาสนะทำ marketing ไปเล็กๆน้อย สามจุดศูนย์ แล้วใช่ไหมครับตอนนี้ สามจุดศูนย์ มันไม่ใช่ production อย่างเดียวไม่ใช่ สี่ พี อย่างเดียวแต่มันเป็นไลฟ์สไตล์นะครับโฆษณาของรุ่นใหม่เราก็จะพยายาม ให้ให้เหมาะกับ segment แต่ละแต่ละช่วงอายุเนื่องจาก MK เนี่ยลูกค้ามีช่วงอายุที่ฐานที่กว้างมากตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ซึ่งในอนาคตเนี่ยอีกสิบ ยี่สิบปีฐานคนที่มีอายุสูงอายุก็จะมากขึ้นนั่นก็คือโอกาสของ MK นะครับอันนี้เขากลับมาประเด็นในส่วนของ Innovation เล็กๆก็คือการเต้นนะครับก็คือ MK เรามีการเต้นเพื่อเป็นสิ่งที่ entertain ให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ นอกจากเราได้ ความชื่นชมจากลูกค้าส่วนใหญ่นะครับแต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะมีที่ว่าไม่ค่อยชอบนะอาจจะหนวกหูกวนใจแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือ ลูกค้าชื่นชมพนักงานก็ทำงานเหนื่อยๆตลอดทั้งวันในช่วงกลางวันช่วงเย็นเขาก็ได้มีโอกาส refresh แล้วก็แถมก็ได้ incentive ที่ดีคือลูกค้าให้ทิปเพิ่มขึ้นด้วยอันนี้ก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นพัฒนาการในการที่ MK เรามีการพัฒนาการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนอกจากการเต้นเราก็จะมีการถ้า ใครเป็นลูกค้าดั้งเดิมของ MK คงจะพอรู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะใช้ พี ดี เอ ในการรับออเดอร์เมื่อใส่สักห้าปีที่แล้วเนี่ย MK ก็เป็น เจ้าแรกๆที่พัฒนาเอา พี ดี เอ มาใช้ในการรับออเดอร์ การรับออเดอร์สมัยก่อนเนี่ยต้องใช้บิลบิลเป็นกระดาษพอจดต้องใส่ก๊อปปี้ใส่ก๊อปปี้เสร็จน้องที่จดบิลก็ต้องเดินเข้าไปที่ครัวซึ่งวันนึงเนี่ยเดินเป็นสิบกิโลนะครับเพราะว่าเราขายวันหนึ่งบางทีแปดรอบ turn สิบรอบ turn ซึ่งน้องก็เหนื่อยมากเพราะนั้นส่วนหนึ่งเราได้มีโอกาสไปเดินทางไปต่างประเทศนะเราก็จะเห็นว่าหลายๆประเทศเนี่ยเขามีเทคโนโลยีที่ดีเราก็ได้พัฒนาหรือปรับปรุงเอาเทคโนโลยีที่เห็นแล้วอยู่ในต่างประเทศเนี่ยเอามาใช้ในในประเทศไทย MK ก็เป็นเจ้าแรกที่ลงทุนซึ่งเราก็คิดว่าการลงทุนนั้นเนี่ยมันก่อเกิดประโยชน์อะไรบ้างเราคิดสองอย่างก็คือพนักงานของเรา ได้อุปกรณ์ในการ ทำงานที่ดีขึ้นที่สองประโยชน์ที่สองก็คือเราลงทุนแล้วคุ้มค่าหรือเปล่า นะในในช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะยังมองไม่เห็นโมเดลเพราะมันต้องเป็นการ เอ่อเรียกอะไรลงทุนเพื่อจะหาโมเดลที่ชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ย ราคาที่ลงทุนกับสิ่งที่เราได้มาก็คือการทดแทนพนักงานคือเราสามารถลดพนักงานจดบิลได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เดิมเนี่ยใช้สิบคนก็เหลือเก้าคนเพราะฉะนั้นค่าแรงในส่วนที่เรา save กับ investment ที่เราลงทุนไปเนี่ยมันมัน balance กันหรือเปล่านะครับซึ่งก็ตอบโจทย์มาว่าแน่นอน balance ซึ่งตอนนี้ทุกทุกร้านอาหารในประเทศไทยผมว่าส่วนใหญ่ก็ใช้ เทคโนโลยี ไอ ที มาในมามาช่วยในการบริการที่ดี นะอันนี้ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ MK เรามีการพัฒนาซึ่งแน่นอนประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าเราอยากจะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จไม่ใช่เฉพาะ basic ของธุรกิจนั้นๆแต่คงจะต้องมีฝันแล้วก็มีการพัฒนา หลายๆอย่างที่ตอบสนองความต้องการลูกค้าและสิ่งที่ตอบสนองนั้นต้องคุ้มกับ investment ที่เราลงไปด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาในส่วนของคุณจวนกันแล้วกันครับ
อ่านะครับผมครับก็เรียกว่าได้ประโยชน์อะไรหลายๆอย่างนะครับในการลงทุนเพื่อนวัตกรรมสักอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตนะฮะแล้วก็เรื่องของความพึงพอใจกับลูกค้านั่นเองนะครับคราวนี้นะครับก็มาหันมาทางอาจารย์อัครพงษ์บ้างนะครับในฐานะเป็นผู้ที่ดูแลโปรเจกต์นี้โดยตรงนะครับอาจารย์อยากจะเรียนถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดในการพัฒนาหุ่นยนต์อีกสักครั้งหนึ่งครับอาจารย์ว่าตอนที่ได้รับโจทย์มาอาจารย์มีแนวคิดยังไงบ้างอาจารย์
ครับผมก็ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่า เรื่องนวัตกรรมสู่ความยั่งยืนเนี่ย โครงการนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก
ครับ
ตรงกับธีมที่เราจะคุยกันวันนี้เลยนะครับเพราะว่า ทาง MK เนี่ยมีแนวคิดที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่อยู่แล้วในตลอดเวลา
ครับผม
เท่าที่เท่าที่เราเห็นมาในอดีตนะครับแล้วก็เห็นว่าอนาคตเนี่ย คำว่ายั่งยืนเนี่ยเราคงจะต้อง ไม่ใช่ยั่งยืนแต่แต่แต่เพียง ในส่วนของภาค เอกชน
ชนครับ
นะครับแต่ว่าภาคการศึกษาเองเนี่ยอาจจะต้อง คู่กันไป
ครับ
นะครับทาง MK เองก็เลยเห็นว่า นวัตกรรมสิ่งไหนที่จะมาเป็น สิ่งที่จะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในร้านของ MK เนี่ยก็คือน่าจะเป็นหุ่นยนต์
ครับ
นะครับจากนั้นก็ได้เข้ามาติดต่อกับทางห้องปฏิบัติการหุ่นยนต์ของเรานะครับซึ่งทางของห้องปฏิบัติการของเราเองเนี่ยก็มีความความพร้อมเรื่องการทำหุ่นยนต์มานับสิบปีอยู่แล้ว
อืมครับ
นะครับแล้วก็ได้รับแนวคิดจากทางท่านรองประธาน MK คุณสมชายนะครับแล้วก็ได้ส่งตัวแทนคุณสุชาติที่อยู่ด้านล่างนะครับเข้ามาติดต่อคุยกับเรา
ครับ
ทีแนวคิดแรกที่ที่ที่คิดขึ้นมาเนี่ยก็คือว่า ต้องขออนุญาตใช้ศัพท์เทคนิคนิดนึงคือเราต้องทำ SWOT ก่อน
อืม
นะครับทำ SWOT ก่อนเลย
ครับ
เรามีอะไร จุดแข็งเราคือโอเคเรามีหุ่นยนต์
อืม
จุดแข็งของ MK คืออะไร
ครับ
พี ดี เอ เพราะว่าเทคผมเนี่ยเป็นคนไปทาน MK บ่อยมากที่ระฆัง
อ๋อ
นะครับที่ระฆังอย่างอย่างน้อยๆเลยนะครับ
อืม
คิดว่าอ๋อเราน่าจะเอาจุดแข็งของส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 ่วนเนี่ยมารวมกัน นะครับเลยเกิดหุ่นยนต์ขึ้นตัวแรก
ครับ
หุ่นยนต์ตัวแรกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีต้นปีห้าห้าหนึ่ง
ครับ
นะครับอ๋อห้าสองนะครับตัวทีห้าสองนะครับตัวแรกเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่จะ เดินไปเพื่อ รับรายการอาหารนะครับ
อืม
ก็คือตัวนี้ อย่างที่ผมเกริ่นไปก็คือจุดแข็งของ MK คือ พี ดี เอ
ครับ
จุดแข็งของ มหาลัยกรุงเทพคือหุ่นยนต์อันเนี้ยหุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะถือ พี ดี เอ ไว้
อืม
แต่คงไม่ใช่ พี ดี เอ ธรรมดาเล็กๆเพราะลูกค้าคงไม่สามารถที่จะไปสัมผัสได้นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเอาจอใหญ่ๆช่วงนั้นก็ช่วงปีห้าสองจะมี
ครับ อืม
นวัตกรรมด้านทัชสกรีนออกมาพอดี
ครับ
นะครับเราก็หยิบนวัตกรรมใหม่นั้นมาใส่
ครับ
นะครับหุ่นตัวนี้ก็ทำหน้าที่ถือ
อืม
คล้ายๆกับ พี ดี เอ จอใหญ่ นะครับ
อืม
ถือไปที่ ลูกค้าและให้ลูกค้าเนี่ยสัมผัสที่หน้าจอเพื่อสั่งอาหารได้โดยตรง
อืม
นะครับ ได้โดยตรงเลยนะครับนั่นคือหุ่นตัวแรก
ครับ
ส่วนหุ่นตัวที่สองเนี่ย หลังจากหุ่นตัวแรกออกมาแล้วเนี่ยก็ได้พูดคุยกับทาง MK นะครับพูดคุยกับคุณสมชายแล้วก็ทีมงานเนี่ย เอ๊ะมัน มันตอบโจทย์ลูกค้าหรือยัง นะครับก็มาคุยกันสุดท้ายเราก็ ทำออกมาเป็นตัวที่สอง ทำหน้าที่เหมือนกันนะครับเป็นรับรายการอาหารเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
หน้าตาเนี่ยจะจะแตกต่างไปนะครับส่วนที่เห็นอยู่ข้างบน ตรงนี้นะครับคือตัวที่สาม
อืม
นะครับที่ใช้งานอยู่ที่
โอ้โหนี่ นี่มีมาสามตัวแล้วนะ
ใช่ครับสามตัว
โอ้โห
ก็เริ่มตั้งแต่ปีห้าสองปัจจุบันก็สองปีครึ่งได้
ครับผม
ก็เป็นตัวที่สามที่ทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารเรียกว่าหลังจากตัวแรกตัวที่สองเนี่ยเรา เราไม่ใช่แค่ทำเพื่อให้ไปใช้อย่างเดียวเราเก็บข้อมูลด้วย นะครับเก็บข้อมูลทางลูกค้า ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนเก็บข้อมูลจากทาง MK ว่าตรงใจหรือยัง
ครับ
จนเราได้ข้อมูลมากมายจนทำให้เกิดเป็นตัวที่ตัวที่ตรงกลางนะครับตัวที่สามตัวขวามือ อ่าซ้ายมือผมเนี่ย <laughs> ตัวซ้ายมือผมเนี่ยก็คือเป็นตัวแรกนะครับ
โอ้เออจริงๆนี่พูดถึงเร็วมากเลยนะฮะคือสามคือสองปีเนี่ยนะฮะแต่ได้หุ่นยนต์เนี่ยถึงสามชุด
ครับ สามตัว ครับผม
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอทวนอีกครั้งหนึ่งอาจารย์หุ่นยนต์ตัวแรกเนี่ยคือเป็น
ครับ
ตัวที่รับออเดอร์
รับรับรับออเดอร์ครับ
รับออเดอร์หุ่นยนต์ตัวที่สอง
ครับ ก็รับออเดอร์เหมือนกันแต่ว่าหน้าตาจะเปลี่ยนไปอย่างที่เห็นในรูปเมื่อกี้
รับออเดอร์แต่แต่ อ่า หน้าตาดูเป็นแบบใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้นใช่ไหมอาจารย์
ขอขอดูนะอ่าสามตัวเมื่อสักครู่ครับรบกวน
แล้วก็ตัวที่สามคือเสิร์ฟใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ